กาฬเทวิลดาบสเข้าเฝ้า พวกชาวเมืองทั้งสองนครได้พาพระโพธิสัตว์กลับไปยังนครกบิลพัสเลยทีเดียว ในวันนั้นนั่นเอง เทวดาทั้งหลายในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ต่างร่าเริงยินดีว่า พระราชโอรสของพระเจ้าสุโธทนะมหาราช ประสูติแล้วในนครกบิลพัส พระกุมารนี้ประทับนั่งที่ใต้ต้นไม้สำหรับตรัสรู้ แล้วจะเป็นพระพุทธเจ้า แล้วพากันโบกสะบัดผ้าเป็นต้นเล่นสนุกสนาน ในสมัยนั้นมีดาบสชื่อกาละเทวิน ผู้เข้าถึงตระกูลของพระเจ้าสุโธทนะมหาราช ได้สำเร็จสมาบัติแปด ท่านบริโภคอาหารเสร็จแล้วเหาะไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อพักผ่อนในเวลากลางวัน นั่งพักผ่อนกลางวันในสวรรค์นั้น เห็นเทวดาเหล่านั้นจึงถามว่า เพราะเหตุไรพวกท่านจึงมีใจยินดีเล่นสนุกกันอย่างนี้ ขอได้โปรดบอกเหตุนั้นแก่ข้าพเจ้าด้วย เทวดาทั้งหลายกล่าวว่า ข้าแต่ท่านผู้นิรทุกข์ พระราชโอรสของพระเจ้าสุโธทนะประสูติแล้ว พระองค์ประทับนั่งที่ใต้ต้นโพเป็นพระพุทธเจ้าแล้วจะแสดงพระธรรมจักร พวกข้าพเจ้าต่างยินดีเพราะเหตุนี้ว่า พวกเราจะได้เห็นพระพุทธลีลาอันหาที่สุดมิได้ และจะได้ฟังพระธรรมของพระองค์ ดาบสฟังคำของเหล่าเทวดาแล้ว ลงจากเทวโลกทันทีเข้าไปยังพระราชนิเวศ นั่งบนอาสนะที่เขาปูไว้แล้ว กราบทูลว่า ข้าแต่มหาบพิตร ได้ทราบว่าพระราชโอรสของพระองค์ประสูติแล้ว อาตมภาพอยากเห็นพระองค์ พระราชามีรับสั่งให้พาพระกุมารผู้ประดับตกแต่งแล้วมา ทรงอุ้มไปเพื่อให้นมัสการดาบส พระบาททั้งสองของพระโพธิสัตว์กลับไปประดิษฐานอยู่บนชฎาของดาบส เป็นความจริงบุคคลอื่นที่ชื่อว่าพระมหาสัตว์จะต้องไหว้ในอัตภาพนั้นย่อมไม่มี ถ้าคนทั้งหลายผู้ไม่รู้พึงวางศีรษะของพระโพธิสัตว์ไว้ที่ใกล้เท้าของดาบส ศีรษะของดาบสนั้นพึงแตกเป็นเจ็ดเสี่ยง ดาบสคิดว่า การที่เราจะทำตนเองให้พินาศไม่สมควร จึงลุกจากอาสนะแล้วประนมอัญชลีแก่พระโพธิสัตว์ พระราชาทอดพระเนตรเห็นความอัศจรรย์นั้น จึงทรงไหว้บุตรของตน ดาบสระลึกได้ชาติแปดสิบกัป คือในอดีตสี่สิบกัป ในอนาคตสี่สิบกัป เห็นความเพียบพร้อมด้วยลักษณะของพระโพธิสัตว์ จึงใคร่ครวญดูว่า พระกุมารจักได้เป็นพระพุทธเจ้าหรือไม่หนอ ก็ทราบว่าพระองค์จักได้เป็นพระพุทธเจ้าโดยไม่ต้องสงสัย ท่านคิดว่าพระกุมารนี้เป็นอัจฉริยบุรุษ จึงได้กระทำความยิ้มแย้ม ต่อจากนั้นกาลเทวินดาบสใคร่ครวญดูว่า เราจักได้เห็นท่านอัจฉริยบุรุษนี้เป็นพระพุทธเจ้านี้หรือไม่หนอ ก็ทราบว่าเราจักไม่ได้เห็น สิ้นชีวิตเสียในระหว่างนั้นแหละ แล้วจะไปเกิดในอรูปภพที่พระพุทธเจ้าต้องหนึ่งร้อยพระองค์ก็ดี ต้องหนึ่งพันพระองค์ก็ดี ไม่สามารถที่จะเสด็จไปเพื่อทำให้ตรัสรู้ได้ ท่านคิดว่า เราจักไม่เห็นท่านอัจฉริยบุรุษผู้เป็นพระพุทธเจ้า เห็นปานนี้และเราจะมีความเสื่อมใหญ่ แล้วก็ร้องไห้เสียงลั่น พวกมนุษย์เห็นแล้วจึงเรียนถามว่า พระผู้เป็นเจ้าของพวกเราเมื่อตะกี้นี้เองหัวเราะแล้วกลับมาร้องไห้อีก ข้าแต่ท่านผู้เจริญ อันตรายอะไรจะเกิดแก่พระลูกเจ้าของพวกเราหรือหนอ ดาบสตอบว่า พระกุมารนั้นไม่มีอันตราย ท่านจะได้เป็นพระพุทธเจ้าโดยไม่ต้องสงสัย พวกมนุษย์ถามว่า เมื่อเป็นเช่นนั้นเพราะเหตุไรท่านจึงร้องไห้เล่า ดาบสตอบว่า เราโศกเศร้าถึงตนว่า เราจักไม่เห็นท่านอัจฉริยบุรุษผู้เป็นพระพุทธเจ้า เห็นปานนี้และเราจะมีความเสื่อมใหญ่ จึงได้ร้องไห้ ต่อจากนั้นดาบสใคร่ครวญอยู่ว่า ในวงญาติของเรามีใครบ้างจักได้เห็นท่านอัจฉริยบุรุษนั้นผู้เป็นพระพุทธเจ้า ได้มองเห็นนาลกะทารกผู้เป็นหลานของตน จึงเข้าไปยังเรือนของน้องสาวถามว่า เจ้านาลกะบุตรของเจ้าอยู่ไหน น้องสาวตอบว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าเขาอยู่ในเรือน ท่านบอกว่าจงเรียกเขามาที ให้น้องสาวเรียกมาแล้ว ดาบสพูดกับนาลกะทารกผู้มาหาตนแล้วว่า นี่แน่พ่อ พระราชโอรสประสูติแล้วในตระกูลของพระเจ้าสุโธทนะมหาราช พระองค์เป็นหน่อพุทธางกูลจักได้เป็นพระพุทธเจ้าเมื่อล่วงไปสามสิบห้าปี เจ้าจักได้เห็นพระองค์ เจ้าจงบวชในวันนี้ทีเดียว แม้เด็กเกิดในตระกูลที่มีทรัพย์ แปดสิบเจ็ด โกฏคิดว่า ลุงคงจะไม่ชักชวนเราในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ จึงให้คนไปซื้อผ้ากาสาวะและบาตรดินมาจากตลาดในขณะนั้นนั่นเอง ให้ปลงผมและหนวด นุ่งห่มผ้ากาสาวะ ประนมอัญชลี บ่ายหน้าไปทางพระโพธิสัตว์ด้วยกล่าวว่า บุคคลใดเป็นผู้สูงสุดในโลก ข้าพเจ้าขอบวชอุทิศบุคคลนั้น แล้วกราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์ เอาบาตรใส่ถุงคล้องที่จะงอยบ่า และไปยังป่าหิมพานต์บำเพ็ญสมณธรรม หลังจากพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว ท่านนาลกะนั้นได้เข้าไปเฝ้าพระตถาคต ผู้ได้บรรลุพระสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยมแล้ว ทูลขอให้พระองค์ทรงแสดงนาลกะปฏิปทา แล้วเข้าไปยังป่าหิมพานต์อีก บรรลุพระอรหันต์ เป็นผู้ปฏิบัติปฏิปทาอย่างอุกฤษ รักษาอายุได้สิ้นเจ็ดเดือน เป็นผู้ยืนพิงภูเขาทองลูกหนึ่งอยู่ นั่นแหละ ปรินิพพานแล้วด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ